กราบเรียนประธานการจัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน SuperShield Super Cup 2013 คุณพงษ์เชิดจามีกรกุล ผู้บริหาร คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผม นายภัทรพลเพชรคง ผู้รับผิดชอบการแข่งขันในครั้งนี้ SuperShield Super Cup 2013 เป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างผู้รับเหมาก่อสร้างหลักและ TOA ซึ่งในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 หลังจากเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเมื่อปีที่ผ่านมา โดยใช้ชื่อการแข่งขันเดียวกัน มีวัตถุประสงค์ในการแข่งขันดังนี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างบริษัทผู้รับเหมาและ TOA เพื่อขอบคุณผู้รับเหมาในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของ TOA ด้วยดีตลอดมา การแข่งขันครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 30 ทีม โดยแบ่งการแข่งขันมีรายละเอียดดังนี้ การแข่งขันถูกแบ่งเป็น 4 สาย คือสาย A B C และ D การแข่งขันแบ่งเป็นรอบคัดเลือก รอบ 17 ทีมสุดท้าย รอบ 8 ทีม รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันรอบคัดเลือก จะเป็นการแข่งขันแบบแพ้คัดออก เพื่อคัดให้เหลือ 17 ทีม โดยจะจัดขึ้นในปลายเดือนกันยายน และทีมที่ผ่านรอบคัดเลือก 17 ทีม จะเข้ามาแข่งขันในวันที่ 2 พฤศจิกายน การแข่งขันรอบ 17 ทีมสุดท้าย จะเป็นการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่ม 4 สาย เพื่อคัดเลือกทีมที่มีคะแนนสูงสุด 2 ทีมในแต่ละสายเข้ารอบต่อไป การแข่งขันรอบ 8 ทีม จะเป็นการแข่งแบบแพ้คัดออก คัดเหลือ 4 ทีมสุดท้าย การแข่งขันรอบรองชนะเลิศ และการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ และเพื่อเป็นเกียรติสำหรับการแข่งขันในปีที่ผ่านมา ทีมที่เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย จะผ่านเข้ารอบ 17 ทีมเลยทันที หรือเรียกว่าเป็นทีมวาง ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน คุณพงษ์เชิดจามีกรกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOA Paint ประเทศไทยจำกัด กล่าวเปิดงานและจับฉลากเพื่อแบ่งสายการแข่งขันเชิญครับ
คงเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กิจกรรม SuperShield Contractor Super Cup 2013 ในครั้งนี้เนี่ย เป็นการแสดงถึง ความขอบคุณต่อผู้รับเหมานะที่ให้การอุปการะคุณกับ TOA ตลอดมา และที่สำคัญก็คงเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะทำให้ผู้รับเหมาทุกท่านได้มีโอกาสพบกันและมาแลกเปลี่ยนกัน และที่สำคัญเป็นการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็คงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราได้มาออกกำลังกายแล้วก็ร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็เพื่อให้ กิจกรรมนี้มีสีสันแล้วก็เป็นที่ติดตามของพวกเราทุกคน จึงทำให้กิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราได้วางรูปแบบแล้วก็ทำให้มีความสนุกสนาน แล้วก็ชวนให้พวกเราติดตามกัน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่ผู้รับเหมาทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติสมัครเข้ามาแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างมากเนี่ยจะทำให้กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็สมตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ ขอบคุณมากนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการจับฉลากทีมวางสำหรับสาย A B C และ D โดยเลือกจากโถทีมวางอันดับ 1-4 เมื่อปีที่แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับทีมวางสาย A
บริษัทซินเทคคอนสตรักชั่นค่ะ
ต่อไปจะเป็นทีมวางสาย B
พีบิวค่ะ
ต่อไปจะเป็นทีมวางสาย C
อิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ค่ะ
ต่อไปจะเป็นทีมวางสาย D
DKJ Construction ค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการจับฉลาก Play Off คู่ที่ 1สำหรับสาย A B C และ D โดยทีมแรกจะจับฉลากจากโถทีมวางที่ได้อันดับ 5-8 เมื่อปีที่แล้ว Play Off คู่ที่ 1 สาย A ทีมแรก
Powerline Engineering ค่ะ
Play Off คู่ที่ 1 สาย B ทีมแรก
ลิทาค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 1 สาย C ทีมแรก
วิศวพัฒน์ค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 1 สาย D ทีมแรก
Construction Line ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการจับฉลากเพลย์ออฟคู่ที่ 1 ทีมที่ 2 เพลย์ออฟคู่ที่ 1 ทีมที่ 2 สาย A
ไทยโอบายาชิค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 1 สาย B ทีมที่ 2
CES ค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 1 สาย C ทีมที่ 2
สี่พยาคอนสตรักชั่นค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 1 สาย D ทีมที่ 2
EMC ค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย A ทีมแรก
TOA Paint Thailand ค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย A ทีมที่ 2
บุยไทย
บุยไทยอ๋อขออภัยด้วยค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย B ทีมแรก
ค่ะ RTS Construction ค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย B ทีมที่ 2
เวสคอนค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย C ทีมแรก
สยามมัลติคอนค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย C ทีมที่ 2
คริสเตนี่แอนด์นิวเซนถูกหรือเปล่าคริสเตนี่แอนด์นิวเซนค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย D ทีมแรก
แสงฟ้าคอนสตรักชั่นค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 2 สาย D ทีมที่ 2
ไทยโพลีคอนค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย A ทีมแรก
พรพนครค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย A ทีมที่ 2
CH การช่างค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย B ทีมแรก
ทีคาคอนสตรักชั่นค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย B ทีมที่ 2
ล็อกบิวกรุ๊ปค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย C ทีมแรก
นวรัตน์พัฒนาการค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย C ทีมที่ 2
เบญจมาศค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย D ทีมแรก
Standard Performance ค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 3 สาย D ทีมที่ 2
ไซมิสแอคเซสค่ะ
เพลย์ออฟคู่ที่ 4 สาย A ทีมแรก
TTS Engineering ค่ะ
และเพลย์ออฟคู่ที่ 4 สาย D ทีมสุดท้ายครับ
27 Engineering ค่ะ
ครับขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้เกียรติจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน ครับผม ขอบคุณคณะกรรมการนะครับสักขีพยานทุกท่านรวมถึงผู้ร่วมการแข่งขันทุกคนต่อจากนี้ไป SuperShield Contractor Super Cup 2013 จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ การฝึกซ้อมอย่างเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทศักดิ์ศรีและชัยชนะจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันนี้ได้ที่ Facebook TOA Contractor ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เจอกันที่ซุปเปอร์คิกนะคะ